สวัสดีค่ะ ป้าแก้ว Channel ค่ะ
วันนี้อากาศดีค่ะ อากาศดีมาก ก็เลยมาช่วยสามีตากผ้า วันนี้ มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง สุบ วันนี้มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องนี้ เป็น เรื่องของสาวท่านหนึ่งนะคะ เธอแต่งงานกับหนุ่มต่างชาติ แล้วก็ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะ ชีวิตการแต่งงานราบรื่นไม่มีปัญหานะคะ จน จนเข้าเดือนที่สอง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าปูมหลังก่อน คือสามีของเธอเนี่ย เป็นพ่อม่ายลูกติดแต่ลูกโต โตโตกันแล้วนะคะ แล้วก็ แยกย้ายไปอยู่คนละที่คนละทาง แล้วมีอยู่วันหนึ่ง ลูกสาว ลูกสาวคนที่สองของสามี ก็เลิกกันกับสามี เลิกกันกับแฟนนะคะ เพราะว่าเธอยังไม่ได้แต่งงาน แต่ว่าก็อยู่กินกัน แล้วก็มีลูกหนึ่งคน กับกับแฟนคนนี้ ก็เลยหอบลูกหอบเต้ามาขอขอร้องพ่อว่าขออยู่ด้วย เพราะว่าไม่มีที่ไป โอเค พ่อก็ก็ยอมให้มาอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่า เธอก็ไม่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 ชอบ เมียใหม่ของพ่อสักเท่าไหร่นะคะ หลังจากที่มาอยู่ด้วยกันแล้ว อาทิตย์แรก เธอก็ออกฤทธิ์ออกเดชว่า เมียใหม่พ่อทำกับข้าวเหม็น ลูกเธอไม่ชอบ ลูกสาวของเธอไม่ชอบ แล้วก็ทำให้เกิดอาการอยากอ้วก เพราะว่ากลิ่นอาหารเหม็นมาก เหม็นเหมือนขี้เลยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง พ่อ ก็บอกว่ามันเป็นอาหารของเมืองไทย จะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ ฉันไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเลย เธอก็บอกว่า พ่อต้องบอกเมียนะว่าให้ทำอาหารที่กลิ่นอื่น หรือไม่ก็ออกไป ทำข้างนอก แล้วก็นั่งกินข้างนอก อย่าเข้ามานั่งกินในบ้าน เพราะว่ามันเหม็น ว่าซ่านแหม โอ้ยข่อยฮ้อนข่อยเข้าไปในบ้านก่อนเด้อ <laughs> I'm I'm hot.
Good morning, Tom.
Morning.
How are you doing?
Me, have a cup of tea. We got breakfast.
Are you early wake up?
Yeah.
You wake up same time every day?
Yeah. Yeah.
Mm. Okay.
Ready, you know.
Okay. The video. อ่ะนะคะ Uh-oh. Oh. So ดังนั้น คือคนที่เป็นสามีก็ ก็รู้สึกกระอักกระอ่วนใจอะนะคะว่า เฮ้ย นั่นก็ลูกนี่ก็เมีย แต่ว่าเธอก็บอก บอกเมียว่า ยังไงอาหารกลิ่นแรงๆ ช่วงนี้ช่วงที่ลูกสาวมาอยู่ด้วยเนี่ย ขอให้ให้เมียเพลาๆลงบ้าง เพราะว่าลูกสาวเขาไม่แฮปปี้กับกลิ่นแบบนี้ โอเคเมียก็อ่ะนะเขาคงมาอยู่ด้วยไม่นาน แต่ว่าอยู่ไปอยู่ไปปัญหาก็เริ่มเกิด เพราะว่าลูกสาวของสามีแล้วก็หลานสาวเนี่ย คือไม่ทำอะไรเลย เสื้อผ้าก็ถอดกองไว้ในห้องอะนะคะ แล้วก็คุณเชื่อไหมว่ากางเกงกางเกงในเนี่ย คือถอดม้วนออกมากับกางเกงเลย แล้วก็เขี่ยทิ้งเป็นวงเลขแปดเลย แล้วก็เขี่ยทิ้งไปไว้ที่ละมุมห้องนะคะ แล้วก็สามีของเธอก็บอกว่าให้ทำความสะอาดห้อง เธอก็บอกไม่มีเวลา ไม่มีเวลา ทำไมถึงไม่มีเวลา เพราะว่าวันๆเธอคุยแต่โทรศัพท์นะ หลังจากส่งลูกไปโรงเรียนแล้ว วันๆก็มีแต่โทรศัพท์คุยนู่นนี่นั่น แล้วก็ออกไปปาร์ตี้นะคะ กลับเข้ามาก็ดึกดื่นค่ำมืด จะเป็นแบบนี้ตลอด แล้วก็ภาระการดูหลานก็เป็นอีเมียคนไทยนี่แหละที่จะต้องดูแลหลาน หลานเพิ่งจะห้าขวบนะคะ แล้วก็อาหารการกินทุกอย่าง อีเมียคนไทยเนี่ย อีแม่เลี้ยงคนไทยเนี่ยต้องดูแลนะคะ ห้องสกปรก สามีก็เลยมาบอกเธอว่าเข้าไปจัดการให้หน่อย สกปรกเหลือเกิน เธอก็เข้าไปทำความสะอาดไปจัดเอาเสื้อผ้ามาซักมาอารีดให้อย่างดี คราวนี้หลังจากที่เธอเริ่มทำให้ มันก็จะเป็นปัญหา เพราะว่าครั้งต่อๆไป เธอก็เออเอออ่าหลังจากที่ทำความสะอาดห้องแล้วเธอก็หาตะกร้านะคะ ซึ่งใบใหญ่กว่าเดิม ซึ่งเมื่อก่อนก็มีตะกร้าแล้วแต่ใบเล็ก อันนี้ก็ใบใหญ่กว่าเดิมเอามาไว้นะคะ เธอก็เอาใส่ใส่ตะกร้า เสร็จแล้วเธอก็ไปพอมันเต็ม อีนางลูกเลี้ยงเนี่ยก็เอาไปวางจุ่มปุ๊กไว้เอ่อ ที่เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็นางก็ยัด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 ทุกอย่างเข้าแต่ไม่เปิดเครื่องนะคะทิ้งไว้อย่างนั้นพอถึงเวลาที่นางเมียคนไทยเนี่ยจำต้องมาซักซักผ้าก็เห็นเอาชิบหายแล้ว เสื้อผ้าของอีนาง ลูกสาวนี่เต็มไปหมด เธอก็จำเป็นต้องซักให้ก็กลายเป็นว่าเป็นหน้าที่ของเธอที่จะต้องซักเสื้อผ้าให้ ทำความสะอาดห้องให้ จนในที่สุด เธอก็บอกกับสามีว่าเฮ้ย ลูกคุณมาอยู่นี่ก็เจ็ดแปดเดือนเข้าไปแล้วทำไมหล่อนไม่มีท่าทีไม่มีทีท่าว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นเลยแล้วทำไมไม่ไปหางานหาการทำ แล้วภาระการทำความสะอาดห้องซักเสื้อผ้าหรือว่าดูแลลูกของเธอมันเป็นหน้าที่ของฉันเหรอฉันเป็นคนใช้เหรอคนรับใช้ของของลูกสาวคุณอย่างนั้นเหรอ ซึ่งสามีก็ ก็ไปพูดกับลูกสาวนะคะก็ไปคุยกับลูกสาวว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์สำหรับเมียฉันนะ ก็เกิดการทะเลาะกันขึ้นเกิดการพ่อกับลูกก็เลยทะเลาะกัน แล้วนางก็โทรไปฟ้องแม่ นะคะฟ้องเมียเก่า นางแม่ก็มาถึงก็มาด่ามาใส่ทั้งผัวใส่ทั้งเมียเมียใหม่คนไทยเนี่ยนะคะว่าแกแค่ลูกมาอาศัยอยู่ด้วยทำไมถึงเรื่องมากจะมีปัญหาอะไรมากมาย นี่มันลูกของเขานะเธอมันแค่เมียเฉยๆอะไรก็โอ้ยสารพัดสารเพที่อีนางเมียเก่ามันก็จะมาด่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 าเสร็จแล้ว มันก็ขนเสื้อผ้ากันไปอยู่กับ กับแม่นะคะซึ่งเธอก็บอกว่าเฮ้ยทำไมตอนแรกไม่ไปอยู่ด้วยกัน ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่เหมือนมาป่วนนะคะ หลังจากที่ ลูกเลี้ยงย้ายออกไปแล้วความสงบสุขของบ้านก็กลับมา แต่ทีนี้เธอกังวลกังวลใจเรื่องหลานหลาน หลานสาวลูกลูกของลูกสาวอะนะคะ ว่าสงสารเด็กเพราะเด็กเป็นเป็นเด็กเรียบร้อยนะเด็กเป็นเด็กไม่ค่อยพูดแล้วก็ไม่ดื้อ บอกอะไรก็เชื่อฟัง แต่ว่าสงสารที่แม่ต้องเล่ร่อนเล่ร่อน แล้ว จากนั้นมาอีกสองเดือน ก็โทรลูกสาวก็โทรกลับมาบอกว่าหล่อนท้อง ซึ่งไม่รู้ท้องกับใครเพราะว่าไปเที่ยว ฉันไม่รู้ฉันท้องกับใครว่าซ่านแหมท้องได้สามเดือนแล้ว ถ้าว่าสามเดือนนั้นคือหมายถึงว่าในช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันกับ เธอกับสามีเนี่ย <coughs> ลูกออกไปเที่ยวออกไปตลอนตลอนทุกค่ำคืนหล่อนคงจะท้องในช่วงนั้นนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นลูกสาวคลอดคลอดเสร็จแล้ว ก็ไม่มีเวลาเพราะว่าแม่แม่เลี้ยงเออแม่แม่ของหล่อนก็ทำงานนะคะอ่าแล้วก็สามีใหม่ของพ่อเออของแม่ก็ทำงาน แล้วทีนี้ เธอก็อยากจะออกไปสังสรรค์แต่ว่าก็มีลูกลูกเล็กอยู่
There you go.
What?
All full of dust from up loft.
You clean for me?
No, no, not my business.
No, no, you clean for me.
No, I'm having lunch.
<laughs> Okay, after your room, you clean for me.
No, no, no.
Yeah, yeah, yes.
Not to do with me.
Yes. โอเค มาต่อกัน เมื่อกี้ก็มีโทรศัพท์ ขอขออภัยนะคะ มีโทรศัพท์ลูกโทรเข้ามาให้คุยกับหลานนะคะ หลังจากที่ทำยังไงล่ะ หล่อนก็อยากออกไปเที่ยว ก็กลับมาขอร้องนางแม่เลี้ยงคนไทยนี้อีก มันก็เหมือนน้ำท่วมปาก คือเกลียดแม่มันอะแต่ว่าก็สงสารหลาน ในช่วงที่หล่อนออกไปเที่ยวนะคะคืนไหนวันไหน weekend ไหนที่หล่อนออกไปเที่ยว หล่อนก็จะเอาหลานมาฝาก ซึ่งเธอก็ไม่มีปัญหานะคะ แล้วเหตุการณ์แบบนี้ก็เป็นมาเรื่อยๆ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 นะคะจนผ่านไปอีกปีกว่า ท้องอีกแล้วนะคะ พอท้องเสร็จ ก็หาพ่อไม่ได้อีกนะ ทีนี้ท้องในครั้งนี้ พ่อก็เลยตัดสินใจว่ามึงต้องทำหมันแล้ว เพราะว่าจะมีลูกทุกปีทุกปีแบบนี้โดยหาพ่อของเด็กไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ ดังนั้นก็เลยไปทำหมัน สรุปแล้วก็เป็นครอบครัวหรรษานะคะ คือตอนนี้เธอก็ต้องมานั่งเลี้ยงหลานในในช่วงที่แม่มันออกไปเที่ยว ก็คือมันปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเขาไม่ได้แต่ด้วยเพราะความสงสารหลานก็เลยต้องกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเพราะตัวเองกับสามีก็ไม่มีลูกนะคะ เรื่องนี้ก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้นะคะ เพราะว่ารู้สึกจะวุ่นวายเหลือเกิน <laughs> ในช่วงนี้เอาละค่ะ อันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ด้วยความอลหม่านบ้านทรายทองแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ชมจนจบค่ะ